สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสาธิตการออกแบบระบบแสงสว่างของถนน ซึ่งเราได้อ้างอิงจากถนนติวานนท์ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน Street Lighting ซึ่งเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ในการจำลองถนนของเรานะครับ ทำการเปลี่ยนขนาดของถนนเป็น 9 เมตรครับ และเปลี่ยนจำนวนของช่องจราจรเป็น 3 ช่อง ทำการเพิ่มถนนขึ้นมาอีก 1 เส้นนะครับ แล้วทำการปรับขนาดให้เท่ากับถนนเมื่อสักครู่นี้ ทำการเพิ่มเกาะกลางนะครับที่เป็นพื้นหญ้า เพื่อจะให้เหมือนกับสถานที่จริงครับ ทำการเพิ่มที่จอดรถข้างทางนะครับ เพิ่มทั้งสองด้านเลย ทำการเพิ่มทางเดินเพิ่มทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของการเพิ่มดวงโคมไฟฟ้า เราจะใช้ดวงโคมไฟฟ้า 113 วัตต์ 12,582 ลูเมน ซึ่งเป็นของบริษัททอไลติ้งครับ กดไปที่ Add Road Luminaire Arrangement เพื่อเพิ่มดวงโคมไฟฟ้าครับ ทำการเปลี่ยนค่าที่ Light Overhang เป็น 12.3 เมตรครับ เพื่อทำให้ดวงโคมไปอยู่บริเวณเกาะกลางถนนครับ ทำการเพิ่มเป็นเสาละ 2 ดวงโคมครับ ทำการเปลี่ยนมุมของดวงโคมเป็น 8 องศา ทำการเพิ่มดวงโคมไฟฟ้าทั้งสองฝั่งของถนนนะครับ เพื่อทำเป็นไฟส่องบริเวณทางเดิน ทำการเปลี่ยนค่าที่ Pole Distance เพื่อกำหนดระยะห่างของเสาแต่ละต้น เปลี่ยนเป็น 25 เมตรครับ ปรับความสูงเป็น 6 เมตร ปรับมุมดวงโคมเป็น 15 องศา ทำการเลื่อนเสาไปอยู่ริมทางเดินที่ Light Overhang เปลี่ยนค่านั้นให้เป็น -3.5 เมตรครับ ทำการดูค่าต่างๆ กดไปที่ Preview เพื่อตรวจสอบค่าต่างๆ ว่าผ่านเกณฑ์ที่โปรแกรมกำหนดไว้หรือไม่ครับ งานที่เราได้จำลองออกมานั้นได้ผ่านเกณฑ์ทุกข้อนะครับ แสดงว่าที่เราจำลองขึ้นมานั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของเรา หวังว่าวิดีโอของเราจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ